ครับ คลิปนี้เรามาดู จุดอันตราย เส้นทางสองสองสี่สาม จากปากช่อง ไปอำเภอ ท่าหลวงทางเลี่ยงสงกรานต์นะครับก็คือ ที่ผมขับมาจากทับสนุนเพื่อจะไปปากช่องนะครับ สุดหมู่บ้านลำทองหลางไปมันก็จะมีช่วงลงเขา ที่ชันมากนะครับเราทำไง เราจะลงเขาแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ เป็นเกียร์ต่ำเพื่อให้เอนจินเบรกช่วย นะครับ จุดนี้จะใช้ มีระยะทางประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ ก็ เป็นเส้นทางที่อันตรายมากเพราะว่าชัน นะครับ แล้วก็รถเยอะนะครับ ด้านซ้าย ด้านซ้ายมีถนนแยกเข้ามาตรงนี้ก็ต้องระวัง นี่ลงยาว สภาพผิวถนนก็ ขาขึ้นนี่ไม่ค่อยดีนะครับ ที่ชิดฟุตบาทมันจะมีปูน ไปเอ่อมา ปูนมาเททิ้งไว้นะฮะมันก็ ทำให้เสีย เลนจราจรมอเตอร์ไซค์ก็จะเข้ามา ตัวนี้ก็จะลงอย่างเดียวนะครับ อย่างเดียวก็อย่าไปแซงครับตัวนี้ลงประมาณไม่เกินกิโลครับ ก็ขับมาเรื่อยตามคันหน้าไปเรื่อย ส่วนคันขึ้นเนี่ยก็ขับตามเช่นกัน นะฮะอย่างเงี้ย ขับลงเขาก็ใช้ประมาณเกียร์สี่ นี่เป็น Toyota Altis นะครับ เกียร์ ซี วี ที เจ็ดจังหวะก็เกียร์สี่มันก็ห้า เกียร์ก็ให้ชะลอการลงเขา ลงมาตรงนี้ปุ๊บมันก็แคบแคบแล้วก็โค้งนะครับ มันก็มีบ้านพักมากมายตรงนี้ก็รถใช้เยอะมากนะครับโดยเฉพาะรถ บรรทุก ช่วงขึ้นเขาช่วงนี้จะอืดมากนะครับ รถบรรทุกไหนก็รถบรรทุกพวกสินค้าเกษตร รถบรรทุกน้ำนมดิบ รถบรรทุกหินซึ่งมีเหมืองหินอยู่ข้างในนะครับขึ้นไปแล้วก็ เอ่อมันจะใช้เป็นทางลัดช่วงนี้ตรงนี้ก็ประมาณ เกือบสองโลครับขับไปเรื่อยนะฮะ ขับขี่ปลอดภัยนะครับมีน้ำใจต่อกัน อ่านจราเส้นทางจะเส้นจราจรเป็นหลักและป้ายจราจรเป็นหลักนะครับ เราก็จะขับได้สบายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งเหมือนกัน ของทางลัดนะครับ เส้นสองสองสี่สาม ลัดจากปากช่อง ไป อำเภอ ท่าหลวงขึ้นชัยภูมิขึ้น ขอนแก่นขึ้น เลยขึ้นอุดรขึ้นหนองบัวลำภูได้นี้ก็มา ทางชันนี้ไม่สิ้นสุดที่ปั๊มเชียร์ตรงนี้ก็หมดแล้วครับขับได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเทศกาลนี้ก็ทางเลี่ยงทางนี้ผมก็แนะนำนะครับจะขึ้น อีสานเหนืออ่าง่ายๆอีสานเหนือ นะฮะเส้นนี้ครับ สองสองสามสี่ถ้าท่านมาจากกรุงเทพ รู้สึกรถติดมากที่ปากช่องแวะลัดอันนี้ออกมาเลยนะครับจบเพียงแค่นี้ครับ